สวัสดีครับ นี่ชื่ออะไรกันบ้างครับ
ชื่อติวเตอร์ครับ
ชื่ออุ้มค่ะ
อ่า อันนี้มาจากจพอะไรกันครับ
จพเพชรครับ
จพเพชรบุรีค่ะ
ชื่อโอเชียบ
ชื่อปาล์มครับ
มาจากนครศรีธรรมราชครับ
คนใต้ครับคนใต้
ชื่อฟิล์มค่ะ
ชื่อแตงโมค่ะ ชื่อใบเตยค่ะ
อินคาค่ะ ชื่อเกตค่ะ มาจากจุฬาภรณ์เชียงรายค่ะ
ชื่อวายุครับ วิรัมครับ
ชื่อเหมยค่ะ
มาจากจุฬาภรณ์อะไรล่ะครับ
เลยค่ะ
ชื่อฟิฟตี้ค่ะ
ชื่อโฟกัสค่ะ
จพปทุมค่ะ
เอ่อชื่อข้าวปั้นครับ
ชื่อมิกครับ
มาจากจพตังครับ
ชื่อภูรุงค่ะจากจพลพบุรีค่ะ
ชื่อวันอดินครับ จุฬาภรณ์สตูลครับ
ผมชื่อสเปย์ครับผม
ผมชื่อกัปตันครับ จุฬาภรณ์สระแก้ว ชลบุรีครับชลบุรี
ชื่อมาครับ ชื่อภูวินครับ เจ้าพอบุรีรัมย์
เชื่อครับผม ผมครับเหมือนกันครับ
ครูโจโจ้นะครับอ่าครูผู้ดูแลนักเรียนประจำหอพักพรเทวันครับ
ครูมาจากโรงเรียนจุฬาภรณ์ไหนคะ
เชียงรายแล้วกันอ่าคุณอยากมาจากภาคเหนือ
อ่าคุณอยากมาจากภาคเหนือ
ชื่ออภัมมุทิโรจนะธาดาจพสตูล
แคแสดเกมครั้งนี้มาแข่งอะไรครับ
มาแข่งวอลเลย์บอลค่ะ
อ๋อ
แข่งบาสเกตบอลค่ะ
บาสค่ะ บาสเหมือนกันค่ะ
วอลเลย์ค่ะ วอลเลย์ค่ะ
ขอสามคำให้กับแคแสดเกมในครั้งนี้หน่อยครับ
เยี่ยมไปเลย
กลัวมากค่ะ โหดมันมากค่ะ
น่ากลัวมาก
เน้นสูงมากค่ะ
แคแสดเกมปีนี้เหรอคะ ลบมงแน่ค่ะ
จัดเลยระดับนี้
อิมยูครับ
สนุกมาก
แข่งวอลเลย์ครับ
แข่งวอลเลย์เหมือนกันค่ะ
ขอสามคำให้กับแคแสดเกมในครั้งนี้หน่อยครับ
ยิ่งใหญ่มากครับ
มาเอาเหรียญค่ะ
มาแข่งบาสเกตบอลค่ะ
แข่งฟุตบอลครับ
ตอบปัญหาภาษาไทยครับ
ครับ
แข่งเขียนกรวันเพ็ญครับ
ขอสามคำให้กับงานนี้เลยค่ะ
แชมป์แน่นอนครับ
แชมป์แน่นอน
เจอกันเจอกัน
ก็ผมมาแข่งบอลครับ
ผมมาเตะฟุตบอลครับผม
ขอสามคำให้กับแคแสดเกมครั้งนี้หน่อยครับ
จึงมาก
น่ารักมากครับ
วอลเลย์บอลค่ะ
วอลเลย์บอลเหมือนกันค่ะ
เล่นใหญ่มากค่ะ
น่ากลัวมากค่ะ
นักกีฬาฟุตบอล
ขอสามคำให้กับแคแสดเกมได้ไหมครับ ขอคำว่าอะไรดีครับ
ให้เลยคำนี้ หนาวสุด
ๆอ๋อโอเคครับ
โอ้อ่าสุดยอดมากค่ะ
ครับขอบคุณครับ
มาแข่งวอลเลย์ครับผม เช่นกันครับ
ขอสามคำให้กับแคแสดเกมครั้งนี้หน่อยครับ
เออหนาวมากครับ
มันมากๆครับ
แข่งกีฬาฟุตบอลครับ
ขอสามคำให้กับแคแสดเกมครั้งนี้หน่อยครับ
ลุยดิวะ
พวกหนูขอสามคำให้กับงานนี้หน่อยค่ะครู
มันจึงมาก
มันจึงมากค่ะ ขอบคุณค่ะ
มาแข่งบอลครับผม
เหมือนกันอีกแล้ว
สวยงามครับ อยากเล่นแล้วครับ
สนุกมาก อลังการ
มาแข่งอะไรครับ
แข่งบาสครับ
อยากบอกอะไรกับแคแสดเกมครั้งที่ สิบเจ็ด ครั้งนี้บ้างครับ
ก็ต้องเป็นแชมป์อยู่แล้วครับ ก็เราชมในสนามครับ